รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพล กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วก็ต้องขอบคุณ นางงามที่มาแบบขรึมๆคุณวิวพงษ์ชนกนะครับเพราะว่าผมแล้วก็ทีมงานนั้นติดภารกิจต้องบินไปต่างประเทศเป็นงานแถลงข่าวใหญ่ของสโมสรตัวพ่ออย่างบาร์เซโลนานะครับซึ่งจะมีไฮไลท์อะไรอย่างไรเดี๋ยวในช่วงที่2ของรายการมีคำตอบอย่างแน่นอน แล้ววันนี้หากใครผมเชื่อว่า ทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างมีความฝันเดียวกันก็คืออยากหนุ่มอยากสาวไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้วันนี้ มีคำแนะนำดีๆครับจากผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ตอนอายุประมาณ 90 เพื่อนๆของเธอนอนอยู่บนเตียงหมดแรงใส่หน้ากากออกซิเจน แต่เธอยังคงสามารถจะเล่นสเก็ตนะฮะคุณผู้ชม เธอบอกว่าปรัชญาที่ทำให้เธอสาวสวยซิ่งฟิต จนถึงลมหายใจ สุดท้ายในชีวิต จะเป็นอย่างไรถ้าคุณผู้ชมได้ดูทุกคนเป็นตัวพ่อตัวแม่ที่ฟิตแล้วก็ดูดีได้อย่างแน่นอนอันนี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่3ของรายการ แต่ว่ามาในเบรกนี้คุณผู้ชมครับเริ่มมาเบรกแรก ต้องคุยถึงเรื่องสำคัญก่อนผมจะพูดเกี่ยวกับทางด้านของนักเตะตัวพ่อนักเตะตัวพ่อคนนี้ก็คืออเล็กซิส ซานเชส เขาเป็นนักเตะทีมชาติชิลี แล้วก็เพิ่งยิงขึ้นรูปหน่อย คุณผู้ชมดูรูปนี้ นี่เป็นการยิงประตูสุดเหนือชั้นนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยทีมของเขาเสมอกับคู่แข่งอยู่แล้ว อาร์เซนอลมาได้ลูกที่จุดโทษ รูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นความเหนือชั้นของเขา ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆฮะ เขาซ้อมฟุตบอลจนเป็นเทพถึงขนาดตอนเตะฟุตบอลนั้นตาเขาไม่ได้มองลูกบอลนะครับตาเขามองไปที่โกครับเพราะอะไรเพราะเขามองดูว่าโกจะพุ่งไปทางไหนแล้วขาเขาก็จะยิงไปในทิศที่โกไม่ได้พุ่งไป นั่นคือความเป็นตัวพ่อของอเล็กซิสซานเชสหลายคนอยากรู้ครับว่าในสนามนี่เหี้ยมมากอันนี้ภาษาผมคือเชือดเหมือนเชือดคอหอยเหมือนเชือดคอเป็นการยิงแบบเลือดเย็นตัวพ่อแบบสุดๆแต่นอกสนามผู้ชายคนนี้นอกจากจะชอบสาวคือแน่นอนทุกคนต้องชอบสาวๆอยู่แล้ว อาจจะบอกทุกคนไม่ได้ฮะ 99.99% ละกันเพราะว่าหลังๆก็มีนักบอลที่มา เปิดใจนะครับว่า ชอบผู้ชายเหมือนกันก็มีบ้าง จะรักใครจะชอบอะไรก็ว่ากันไปขอให้เป็นความรักที่งดงาม enough พอ นอกจากชอบสาวแล้วสิ่งที่ทำให้อเล็กซิส ซานเชสได้ใจคนทั่วโลกนอกจากสอเสือสาวยังมีอีกหนึ่งสอเสือ คือ
อเล็กซิส ซานเชส ปีกตัวพ่อแห่งชิลีวัย 28 ที่ย้ายมาร่วมทัพกับทีมตัวพ่อแห่งกรุงลอนดอน อาร์เซนอล เมื่อปี 2014 ด้วยค่าตัวกว่า 1,300 ล้านบาท เป็นตัวนักเตะชิเลียนที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาล แม้ตอนนี้เขาจะเป็นหนึ่งในตัวพ่อนักเตะที่ทุกคนต่างจับตา ได้รับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 5 ล้านกว่าบาท แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าในวัยเด็ก แม้เขาจะมีพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลเพียงใด แต่ที่บ้านยังไม่สามารถซื้อรองเท้าฟุตบอลให้เขาได้ เขาต้องเล่นแบบเท้าเปล่า และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด อเล็กซิสเริ่มหารายได้ด้วยตัวเองในวัยเพียง 6 ขวบ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้มีเงินซื้อข้าวกิน ตีลังกาโชว์บนทางเท้าให้นักท่องเที่ยวดู ล้างรถ ชกมวย แสดง และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นนักล่าความสำเร็จ และแม้ว่าตอนนี้เขาจะสามารถทำรายได้หลักล้าน หลักร้อยล้านบาท แต่เขาไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหน ทุกๆปี เขาจะกลับบ้านเกิดไปมอบของบริจาคให้บรรดาผู้ยากไร้ และบริจาคเงินเป็นล้านล้านๆเพื่อพัฒนาสนามฟุตบอลในละแวกนั้น ใจหล่อมาก ยังไม่พอ อเล็กซิสขึ้นชื่อมากว่าเป็นนักเตะตัวพ่อที่รักสัตว์มากที่สุดคนหนึ่ง ถึงขนาดที่แฟนบอลทำป้ายเชียร์ โดยมีรูปเขาและสุนัขที่เขาเลี้ยง2ตัว แขวนไว้ในสนามเหย้าของอาร์เซนอล แถมย้อนไปเมื่อปี 2013 ระหว่างที่เขากำลังขับรถกลับบ้าน เขาพบกระต่ายตัวหนึ่ง วิ่งอยู่บนถนน ซึ่งเขาสังเกตว่ากระต่ายตัวนี้ได้รับบาดเจ็บ เขาตัดสินใจจอดรถและลงไปช่วยกระต่ายตัวนั้น และตอนนี้กระต่ายตัวนั้นก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีที่บ้านของอเล็กซิส และเดี๋ยวนี้ในยุคของโลกดิจิทัลและโซเชียลมีเดียที่ตัวพ่อนักฟุตบอลหลายๆคนถูกจับตาว่าไปกดไลค์รูปของสาวคนไหน ทุกคนก็จะเกิดอาการมโนว่า เขาคนนั้นกำลังตามจีบสาวเจ้าของรูปอยู่ ซึ่งล่าสุดอเล็กซิสก็เพิ่งไปกดไลค์รูปของนักแสดงชาวชิเลียนวัย 27 ไมตา โรดริเกรสทำให้ทุกๆคนต่างเข้าใจว่าอเล็กซิสกำลังตามจีบเธออยู่ แต่ก็มีนักข่าวของชิลีออกมาบอกว่าบรรดาพวกมโนใจเย็นๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะรูปที่อเล็กซิสไปกดไลค์น่ะ เป็นรูปที่นักแสดงสาวพาสุนัขของเธอไปเที่ยวเล่นบนชายหาด คนรักสัตว์อย่างอเล็กซิสน่ะอาจจะไปกดไลค์เพราะเอ็นดูสุนัขของเธอเท่านั้นก็ได้ เพราะเท่าที่รู้จักอเล็กซิสมา เขาเป็นคนที่รักสัตว์มากกว่ารักผู้หญิงซะอีก
อันนี้จริงเลยนะครับ เขาได้มีการสำรวจแล้วว่าหากใครก็ตามเลี้ยงสุนัขหรือว่าเลี้ยงสัตว์คำว่าเลี้ยงผมต้องคุยให้ชัดเจนนะครับคำว่าเลี้ยงไม่ได้หมายความว่าซื้อมาแล้วขังไว้ในกรงวันละ23ชั่วโมงหรือว่าซื้อมาแล้วขังไว้ในกรง20ชั่วโมงแล้วให้แม่บ้านหรือใครเอาไปเลี้ยงคำว่าเลี้ยงคือเลี้ยงจริงๆคำว่าเลี้ยงจริงๆก็คือตัวเองต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนมีเงินในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถให้เวลากับสัตว์เลี้ยงได้ นั่นคือคำว่าเลี้ยงอย่างถูกวิธี คนที่เลี้ยงสัตว์ มักจะเป็นบุคคลที่มี อารมณ์ดี เป็นคนมีความสุขกว่าฉะนั้นหากใครรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากจะมีความสุขขึ้นและมีเวลา ลองเลี้ยงดูครับเป็นการเพิ่มเสน่ห์แบบสุดๆช่วงหน้าคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อเด็ดอลังเป็นประโยชน์สร้างสรรค์สุดๆ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย